เทเด วันนี้เราจะมากินนี่เลยจ้าบะหมี่ผัดปูอัดไข่กุ้งนะคะ ตัวดังในเซเว่นตอนนี้นะคะ เราจะมาลองชิมรสชาติว่าจะเป็นยังไงกัน เปิดก่อน นี่แหละค่ะ ข้างในก็จะมีสาหร่ายให้แบบนี้ นี่แกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ไข่กุ้งจุกๆ แล้วก็ปูอัดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่สาหร่ายโรยหน้ากัน นี่ค่ะมาโรยหน้ากัน โหน่ากินอ่ะ น่ากินมาก เรามาลองชิมกันเลย หอม เนี่ยค่ะ ไปคำแรก ไข่กุ้ง แตกในปากเลยไข่กุ้งอ่ะกรุบกรับกรุบกรับแล้วก็หอมปูอัดแล้วก็สาหร่ายนะคะ ตัวบะหมี่ผัด มันรสชาติเหมือนไอเนี่ยแล้วก็กินอ่ะ มาม่าผัดหอยลายอ่ะ ใช่ใช่ อีกคำอร่อยราคา 45 บาทนะคะ ถามว่าคุ้มไหมเยอะไหมถ้าเทใส่จานคิดว่าคุ้มนะได้เยอะ แล้วไข่กุ้งก็จุกๆเลย นี่ ไปถ้าใครอยากจะลอง หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ 45 บาท บ๊ายบาย วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามากินอะไรที่เป็นตัวดังไวรัลอีก กดติดตามช่องแม่ไว้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย